อ่าสวัสดีครับ ผมเจวันนะครับวันนี้จะมาแจกสคริปต์ไมค์ดังครับ ตัวล่าสุดที่ผมใช้ด่าพวกไอ้เหี้ยนั่นแหละ ไอ้เหี้ยนั่นแหละเออ ก็ไปสองตัวเลยครับ ตัวนี้เป็นเพิ่มประสิทธิภาพไมค์ครับ ผมไม่ติดตั้งนะผมขี้เกียจติดตั้งขี้เกียจรอด้วย ก็เป็นตัวนี้ครับให้เรากดมาที่ไฟล์นี้แตกไฟล์แล้วจะเจออย่างเงี้ยก็คัดลอกแค่นี้พอ มันก็ไปที่ค้นหา กดคลิกขวาแล้วก็เปิดตำแหน่งไฟล์ แล้วก็คลิกขวาอีกทีตำแหน่งแฟ้มอันแรกครับ นี่ แล้วก็วาง แล้วก็ save แล้วก็ run มา <coughs> ก็อย่างนี้เดี๋ยวปิดกัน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 มันดังนะครับมันดัง ก็ <coughs> เปิดครับ เปิดก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมสอนปรับ ก็คือปรับลงมาหน่อยนะ มันดังเกินไป อืม ประมาณนี้น่าจะพอดีนะ ครับ ประมาณนี้น่าพอดีเลย เนี่ยประมาณเนี้ย ปิดก็ได้นะ low cut low pass เนี่ยปิดประมาณนี้ก็ได้นะเนี่ยครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมแจกไว้ในห้องสคริปต์ใหม่นะครับ ก็สามารถเข้ามาเอาได้เลยครับ แล้วก็ฝากร้าน partner เพื่อนผมหน่อยครับ <coughs> อืมนะครับ แจกโปร FiveM นะครับ แล้วก็ ReShade ขายนะครับ มีแต่สวยๆเลย แล้วก็พวกโปรวาโลโปร FiveM นะครับ ของต่อยอะไรมีครบเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาซื้อเพื่อนผมได้ครับลิงก์ดิลิงก์ Discord ก็ในนี้เลยครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีแค่นั้นแหละครับเชี่ยเจอกันคลิปหน้าไอ้สัส